ครับผมก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมีทริปเล็กๆน้อยๆนะไปบางแสนกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะไปกับพี่ๆกลุ่ม Liberate นะครับ เป็นกลุ่มรวมรถหลายๆรุ่นนะ ที่จะออกทริปแบบขับรถชิวๆกันในวันนี้นะ ว่างๆนะครับ ตอนนี้ก็จุดนัดพบของเราก็จะเป็นที่ จุดพักรถมอเตอร์เวย์นะ นัดกันไว้บ่าย 2:30ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วผมก็กำลังจะเดินทางไปที่นู่นก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่าจะมีรถสวยๆเยอะหรือเปล่าไปรอชมด้วยกันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาถึงตรงจุดพักรถ มอเตอร์เวย์นะรถก็มากันเยอะแล้วทั้ง BM Impreza นะครับ3 ดอ นี่ก็ Civic Coupe นะ นี่ก็3 ดอ คันนู้นก็อิมนะครับมี FC FK ด้วยนะครับ นี่ก็หลายคันเดี๋ยวเราไปเจอที่จุดพักรถอีกทีนึงนะครับ ก็จุดที่2ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะอ่างเก็บน้ำนะ อ่างเก็บน้ำที่ชลบุรีแล้วก็ไปที่แหลมแท่นนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะฝั่งนู้นก็จะมีโอเวอร์เทคมาด้วยนะครับ2คัน โอเค นี่อันนี้ก็เป็น สีเหลืองอีกหนึ่งอันสวยๆนะ แจ่มเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อนออกมอเตอร์เวย์นะรถก็เป็น10คันนะตอนนี้ นี่เห็นไหม แต่หลากหลายรุ่นเลยสนุกกันไปอีกแบบนะครับ ดูดิเต็มเป็นแถวเลย โอเคไปเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่หาดบางแสนแล้วนะนุ่นเดี๋ยวเราพักผมพาไปเดินดูหาดนะตอนนี้รถพี่ๆก็มาจอดแล้วมีทั้งแซดนะครับนี่สวยๆเลย หน้าก็จะมีอีกหลายคันเลยนะ กำลังหาที่จอดกันอยู่ นี่ก็ที่มาด้วยกันวันนี้นะครับ ของโอเวอร์เทค2คันนะ อ๋อนู่นอิมเมซ่า สักพักแสงจะหมดละ นี่กำลังหาที่จอดเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูในหาดนะนี่ก็ดูรถที่มาด้วยกันวันนี้กัน แต่ว่าดึกๆน่าจะมีตามมาอีกเยอะนะครับ ไปดูบรรยากาศในหาดกัน ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของหาดบางแสนนะวันอาทิตย์ตอนเย็นๆโหแสงสวยมากเลยดิท้องฟ้าก็สวย พอมานั่ง รับลมกันนะครับนี่สาวๆก็เยอะเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินดูสักรอบนึงนะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศชิวๆนะครับ <laughs> วันนี้ ได้สองอารมณ์นะมาขับรถเล่นด้วยแล้วก็มา เสพบรรยากาศพักผ่อนด้วยนะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นมะพร้าวนะครับเขาก็มีเล่น surfboard กันเพียบเลยเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ ตอนนี้เราก็ดูนี่กัน นี่ ลมเย็นๆนะชิวๆเลย เห็นไหมเนี่ย ช่วงนี้บางแสนเหมาะกับการมาพักผ่อนมากเลยนะครับ ไม่ค่อยมีร้านไม่ค่อยมีอะไร นี่ ลงไปดูทะเลใกล้หน่อยดีกว่า คลื่นแรงอยู่นะ นี่ อากาศดีดี มีหมาเลยนะ นี่ นี่เอาเสื่อมาปูนั่งได้สบายนะชิลเลยเนี่ย เก้าอี้สนามมานะ รับลมกัน นี่เดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่เขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันนะ คนเล่นเยอะๆนี่ถือว่ามาพักผ่อนชิลๆนะครับ เดี๋ยวเขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน เห็นไหมเนี่ย คนเล่นเซิร์ฟเยอะนะครับช่วงนี้ กำลังฮิต เราเดินอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนกลับบ้านบางแสนยามค่ำคืนนะ นี่ถ้าผมไม่ติดว่าต้องทำงานพรุ่งนี้เช้านี่ น่าจะเดินนานอยู่นะ ให้ดูบางแสนยามค่ำคืนนะครับลมเย็นๆนี่เดินลงตอนนี้ถ้าเดินลงไปทะเลคงมองอะไรไม่เห็นแล้วล่ะ มืดไปหมดละ รถเยอะนะครับแต่คนก็ไม่ได้แออัดมากนะนั่งห่างๆกันได้ถ้ามีเสื่อมาปูก็ชิลไปอ่ะ นี่มาตอนนี้ก็กลับกรุงเทพดึกๆได้เลยนะไม่ต้องรีบกลับ อากาศก็เย็นเย็นกำลังดีนะครับ ไปดูฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นสวยกว่า ทีนี้มาเอาบรรยากาศนะครับ รถ ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรวันนี้ขับรถจะเป็นส่วนใหญ่ ให้ดูบรรยากาศเป็นหลักแล้วกัน ครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะจบเท่านี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ